สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ด้วยเช่นกันนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาเจอมาทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดึกอีกแล้วนะฮะโอ้โหดึกกันบ่อยเหลือเกินนะครับก็ใครที่ติดตามผมไม่ทันนะครับในช่วงของค่ำคืนที่คลิปออกอากาศนะครับอันนี้เข้าใจว่าน่าจะดึกเพราะว่าผมอัดคลิปในตอนนี้ใกล้จะห้าทุ่มเต็มทีแล้ว ติดตามกันได้ในย้อนหลังหน่อยนะครับในพรุ่งนี้หรือว่าจะเป็นในโอกาสต่อๆไปแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไปให้กำลังใจไปติดตามไปกดไลค์กันนะครับในเพจใหม่ของผมเพจใหม่ก็คือ Biker Man คนรัก MotoGP ส่วนเพจที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือ Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์อันนั้นอันตรธานหายไปจากวงจรระบบของ Facebook แล้วนะฮะ Facebook ได้ทำการลบเพจของผมไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่านะครับก็เจ็บปวดปวดร้าวพอสมควรนะกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาความจริงผมสร้างเพจนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมี YouTube ช่องนี้ก่อนที่ผมจะมีตัวตนให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะประมาณสักอย่างน้อยๆก็ สี่ห้า ปีเป็นอย่างต่ำนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเจ็บปวดกับการสูญเสียเพจไปเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะไม่เป็นการเสียบรรยากาศเราจะมาว่ากันถึงคอนเทนต์ที่เราจะคุยกันวันนี้นะทุกคน ก็มีเพื่อนๆพี่ๆบางคนนะครับอยากให้ผมเล่าเรื่องราวเก่าๆหน่อยนะครับที่เป็น MotoGP Legend นะฮะอาจจะเป็นเรื่องราวความประทับใจตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ ก็ว่ากันไปจะค่อยๆทยอยนะครับอ่าแต่ วันนี้ก็จะประเดิมนะฮะประเดิมเป็นคลิปแรกความจริงมันก็ไม่ได้ว่าเก่าขนาดนั้นหรอกมันเป็นระหว่างเก่ากับผสมใหม่มันจะมีทั้งเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจาก เรื่องราวเก่าๆนะครับแล้วก็ลามมาถึงปัจจุบันนี้มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับจะเอามาเล่าดังนั้น คนที่ติดตาม MotoGP มายังไม่นานเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับอาจจะเอ๊ะทำไมนักแข่งคนนั้นคนนี้เป็นใครทีมนั้นทีมนี้มีด้วยเหรอเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ของ MotoGP ครับถ้าคิดจะรักจะชอบจะติดตามการแข่งขันเนี่ย ดูตั้งแต่ เรียกว่าช่วงเริ่มต้นมันมายังไงเนี่ยซึ่งผมจะค่อยๆทยอยนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าแล้วกันเนาะ สำหรับหัวข้อที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือเป็นเรื่องราวของ นักแข่งที่เป็นพ่อกับลูกกันแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งสองคน พ่อก็ระดับแชมป์โลกลูกก็ระดับแชมป์โลกเนี่ยมันมีไม่บ่อยนะฮะ MotoGP กว่าเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมาผมอาจจะไม่แม่นยำข้อมูลแบบเป๊ะๆทุกระเบียบนิ้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะมองเห็นเนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่า เรียกว่าคู่ไหนที่มันที่มันมีถ้าเป็นคู่พี่น้องกันเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะครับว่าอย่างโดยเฉพาะในปีที่ผ่านอ่ะปีนี้แหละปีนี้ก็จะมีคู่พี่น้องถึงสามคู่ใช่ไหมที่อยู่ใน MotoGP อ่าเนี่ยอย่างมาร์คมาร์เกซกับอเล็กมาร์เกซนะครับเก้าสิบสามกับเจ็ดสิบสามนะฮะอยู่ใน แอล ซี อาร์ Honda กับ Repsol Honda พ่อหมอครับวาเลนติโน รอสซี่แล้วก็น้องชายก็คือลูก้ามารินี อันนี้เป็นน้องชายคนละพ่อกันนะครับแต่แม่แม่เดียวกัน แล้วก็โพสปากาโลกับอาราซิกเอสปากาโลนะครับ สี่หนึ่ง กับ สี่สี่ อันนี้ก็จะเป็นสามคู่ใช่ไหม แล้วในปีหน้าเนี่ยก็จะมีคู่พี่น้องเพิ่มมาอีก ก็คือโอเคละอาจจะคู่หนึ่งอาจจะแบบว่าลดไปละรอสซี่ก็ไม่ได้อยู่ในปีหน้าแล้วนะฮะก็จะมีคู่เพิ่มมาก็คือแบรดบินเดอร์คนพี่หมายเลขสามสิบสามของ เค ที เอ็ม แล้วก็ ดารินบินเดอร์นะฮะ ขึ้นมาอยู่ในทีม อาร์ เอ็น เอฟ นะฮะอ่ะนั่นก็คือจะไม่ได้เล่ามากแต่ ถ้าจะบอกว่าความสำเร็จของคู่พ่อกับลูกเนี่ย มันมีมันมีน้อย วันนี้ผมก็เลยจะนึกอยู่สองคู่นะครับที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังก็คือคู่ของเคนนี่โรเบิร์ต แล้วก็เคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ ทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นแชมป์โลกจากประเทศสหรัฐอเมริกาฮะ ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ประเทศนี้นั้นยิ่งใหญ่มากในเวที Premier Class สมัยนั้นเรายังไม่ได้เรียกว่าเป็น MotoGP ครับเราเรียกว่าเป็น World จี พี หรือว่าจะเป็น GP ห้าร้อย ก็เพิ่งที่จะมาเปลี่ยนชื่อเป็น MotoGP เนี่ยในปี สองพันสอง ฮะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ อันนี้จากอเมริกาใช่ไหมครับอีกคู่หนึ่งจากออสเตรเลีย ก็คือเวย์น การ์ดเนอร์ แล้วก็เรมี่ การ์ดเนอร์ ถ้าเป็นเวย์น การ์ดเนอร์นี่ใครไม่งงเหลือเกิน <laughs> แชมป์ตั้งแต่ปีไหนพศไหนแต่ถ้าเอ่ยถึงเรมี่ การ์ดเนอร์เนี่ยโอ้โหรู้เลยนะฮะนี่ก็คือแชมป์โลกโมโตทูล่าสุดนี่เองนะครับในปีนี้นี่เอง เอาเล่าคู่ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก่อนแล้วกันนะครับเคนนี่โรเบิร์ตกับเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์นะฮะโรเบิร์ตผู้พ่อกับผู้ลูกเนี่ย สำหรับผู้พ่อนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะนักแข่งในฐานะแชมป์โลกในปลายยุค เจ็ดสิบ ฮะ เป็นตำนานของยามาฮ่า คือถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงยามาฮ่าเนี่ย เพื่อนๆอาจจะนึกถึงใครฮะอาจจะนึกถึงโอ้ยิ่งใหญ่สุดก็คงจะต้องเป็นวาเลนติโน รอสซี่สิ ต้องเป็นฮอร์เฮ โรเลนโซสิโดยเฉพาะพ่อหมอนะครับ The Doctor เนี่ย น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของยามาฮ่าแล้ว ก็ใช่ฮะถ้าเกิดเราจะดูในยี่สิบ กว่าปีย้อนหลังมาเนี่ยถูกต้องฮะยี่สิบปีแล้วกันเอาเอาง่ายๆว่ารอสซี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของ MotoGP อ่ะเปลี่ยนชื่อมาก็รอสซี่เป็นแชมป์โลก MotoGP คนแรกไง ในปี สองพันสอง ใช่ไหมฮะแล้วก็พายามาฮ่ายิ่งใหญ่ได้ในรอบนานหลายปีมากไง ก็เลยเหมาไปว่าอ่านี่คือไอคอนของ MotoGP นะ นี่คือสัญลักษณ์ของยามาฮ่าตัวจริงเสียงจริงแต่ถ้าตอนยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็น MotoGP ล่ะฮะแล้วคนที่ได้ชื่อว่าเป็น King นะฮะ The King ราชา ก็คือคนนี้ครับเคนนี่เขาเรียกว่าคิงเคนนี่นะ พี่ๆนะนะลุงๆน่าจะทราบกันดีฮะเรื่องนี้ คิงเคนนี่ทำไมเขาถึงถูกยกย่องมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเขาเป็นแชมป์ โลกนะครับใน Premier Class เนี่ยสามสมัยไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่แค่ตรงนี้ฮะ แต่มันมีความยิ่งใหญ่ตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะ เป็นแชมป์โลกตอนเป็นนักแข่ง หลังจาก วางมือ retire ออกมาแล้ว ก็อยู่ในฐานะของเจ้าของทีมแล้วก็ทำทีมจนประสบความสำเร็จถึงขั้นแชมป์โลก ปีเดียวนี่คว้าแชมป์โลกถึงสองรุ่น ธรรมดาซะที่ไหนฮะ คิงเคนนี่ธรรมดาที่ไหน ก็ถือว่าจะบอกว่าเป็นนักแข่งที่ เอาจริงๆนะผมอาจจะแบบว่าไม่ได้ว่าพูดถึงเจียโคโม อคอสตินี่หรอกนั่นก็คือ แชมป์โลกใน คนที่แบบว่าประสบความสำเร็จเยอะที่สุด สิบห้า สมัยนะฮะ แต่ นั่นก็คือถ้าจะพูดถึงเอาความสำเร็จโดยรวมทุกสิ่งอย่างเนี่ยผมก็ยังยกให้ในใจที่หนึ่งในใจนะผมยังยกให้เป็นเคนนี่โรเบิร์ตฮะ อันนี้ก็มามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับพี่ๆนาๆนะครับที่เคยดูทันยุคนั้น ก็เป็นแชมป์โลกตรงนี้ซึ่งก็ถือว่ายิ่งใหญ่พอพอแล้ว แต่ ลูกชายของเขาฮะเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ มาเป็นแชมป์โลกในปี สองพัน โอ้โห ยิ่งใหญ่ไหมก็ถือว่ายิ่งใหญ่ฮะ คือเคนนี่โรเบิร์ตคนพ่อเนี่ยเป็นนักแข่งจากสหรัฐอเมริกาคนแรกครับที่ประสบความสำเร็จใน Premier Class นี่คือคนแรกฮะ แล้วก็สามสมัยเลยครับ หลังจากนั้นก็วางมือเสร็จในต้นยุค แปดสิบ นะฮะก็วางมือปุ๊บก็กระโดดเข้ามาในฐานะของเอ่อการเป็นเบื้องหลังการทำทีมสร้างทีมเอง ก็จริงๆก็อยู่มานานอยู่มาหลายทีมแหละนะฮะคือเป็นตำนานของยามาฮ่าก็จริงแต่ในบั้นปลายอาชีพของเขาจริงๆในฐานะของเจ้าของทีมเนี่ย ก็อยู่กับโปรตอน แบรนด์รถแบรนด์รถของมาเลเซียสมัยก่อนนี่ลงแข่งนะไม่ธรรมดาฮะ <laughs> โปรตอนเนี่ยไม่ธรรมดาครับแล้วก็ไปร่วมมือกับ เค ที เอ็ม แล้วก็ล่มไปแต่นั้นเราคงไม่ได้จดจำอะไรมากมายนะเราจดจำแค่ว่า เป็นตำนานของยามาฮ่าตัวจริงเสียงจริงทั้งฐานะนักแข่งแล้วก็ทั้งฐานะของ เจ้าของทีมด้วยนะครับถ้าเอาความยิ่งใหญ่ที่ผมเกริ่นมาในช่วงต้นรายการว่า ปีเดียวได้เป็นแชมป์โลกถึงสองรายการเนี่ยทำไมถึงเก่งทำไมถึงเทพขนาดนั้น ทุกวันนี้มันก็มีฮะ คนที่แบบว่าเป็นเจ้าของทีมแล้วก็ ส่งลงหลายๆรายการ รัสซันลาซารีไงฮะ บอสของบอสชาวมาเลเซียนะครับของ เอส อาร์ ที ในปีนี้ปีหน้าจะเป็น ไอ เอ็น เอฟ ครับก็เป็นเจ้าของทีมของ ทีมต้นสังกัดของโดวิโซโซของนารินบินเดอร์นั่นแหละ อันนี้เจ้านี้เขาก็ลงแข่งทุกรุ่นเลยฮะส่งมันทุกรุ่นเลย แต่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดเกือบจะสำเร็จที่สุดก็คือใน MotoGP เท่านั้นเองนะฮะในปี สองพันยี่สิบ ปีที่แล้วแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กรุ่น กลางเนี่ยอันนี้ก็ยังไกลห่างความสำเร็จอยู่พอสมควรแต่ปี เก้าสิบ นี่เคนนี่โรเบิร์ตคนพ่อเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในรุ่นพรีเมียร์คลาส จากนักแข่งอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของวงการนะครับนั่นก็คือ เวเรนี่ ในปี เก้าสิบ นะครับแล้วก็รุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็ถือว่าเป็นนักบิดในตำนานของสหรัฐอเมริกาอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าสามารถที่จะเป็นแชมป์ให้กับเคนนี่โรเบิร์ตได้ในตอนนั้นนะครับแล้วก็จอห์นโคชินสกี้นะครับปี เก้าสิบ นั่นก็คือเป็นในฐานะของ คนที่เป็นเจ้าของทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุด โอ้โหสองรุ่นนะครับทั้งรุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็รุ่น ห้าร้อย ซีซี ตอนนั้นเราคิดว่ามันสุดแล้วล่ะน่าจะไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้แล้วที่สำคัญก็คือ เวเรนี่นะครับนักแข่งคู่บุญของเขาเนี่ยสามารถที่จะคว้าแชมป์โลกสามสมัยติดได้ โอ้โหนั่นคือถือว่าสุดยอดจริงๆฮะ แต่ก็น่าเสียดายนะครับในปี เก้าสิบสาม ครับที่เวเรนี่นั้นก็ไปประสบอุบัติเหตุครั้งรุนแรงที่อิตาเลียนกลางปีนะฮะในประเทศอิตาลี นำมาซึ่งการเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะเวเรนี่ก็ต้องนั่งรถเข็นยาวมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ในปี สองพัน นะครับที่ผมบอกไปว่าลูกชายนะฮะเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ สามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้อันนั้นก็คืออยู่ในทีมซูซูกิ แล้วที่สำคัญก็คือเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์คนนี้เนี่ยเป็นนักแข่งคนโปรดของผมครับ ในปีนั้นเนี่ยผมชื่นชอบเขามาก ก็เรียกว่าตามเชียร์ คือด้วยความที่ผมผิดหวังนะครับจาก จากมิกดูฮาน ดูฮานในหนึ่งปีก่อนหน้านั้นเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุใช่ไหม ก็จะออกจากแบบว่าจนต้อง retire ไปในที่สุดว่าฝืนร่างกายไม่ไหว จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ว่าเชียร์ทีมอยู่แล้วนะครับนิสัยผมผมจะเชียร์นักแข่ง คือผมเชียร์ดูฮานแต่ว่าผมไม่ได้ว่าเชียร์อเล็กคริวิเย่ฮะหลังจากไม่มี ไม่มีดูฮานแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เชียร์คริวิเย่ครับแล้วผมก็หันมาเชียร์เคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ ซูซูกิ อาร์ จี วี ห้าร้อย ตอนนั้นเนาะ นั่นแหละครับแต่ก็เป็นแชมป์ได้สมัยเดียว เพราะว่าจะบอกว่าเหมือนเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์เหมือนมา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 กั้นยุคเอาไว้ระหว่างสองยุคครับ มันจะมีแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ ก่อนหน้านั้นก็คือมิกดูฮานแล้วก็มาพลาดล้มนะครับในปี เก้าสิบเก้า นะครับในในปี เก้าสิบเก้า ต้นต้นฤดูกาลเนี่ย แล้ว สองปีจากนั้นนะก็จะเป็นปีแห่งการเตรียมต้อนรับ แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในอีกยุคหนึ่งนั่นก็คือวาเลนติโน รอสซี่ในระหว่างสองปีนี้ก็เลยปี เก้าสิบเก้า ก็เลยกลายเป็นอเล็กคริวิเย่นะครับที่ได้แชมป์ไปแล้วก็เคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ก็ได้แชมป์ปี สองพัน หลังจากนั้นมาก็ สองพันหนึ่ง เป็นต้นมาก็เปิดศักราชใหม่แล้วก็ขึ้นสู่อีกยุคของ The Doctor อ่านะครับนั่นก็คือจะไม่ได้เล่ารายละเอียดมากมายนะครับเดี๋ยวจะเก็บไว้เล่าถ้าใครอยากฟังเก็บไว้เล่าในคลิปต่อๆไปแล้วกัน แต่นี่ก็มันก็เลยส่งผลมาถึงโรเบิร์ตคนพ่อไงฮะว่าโอ้โห นี่ก็คือมันไม่ธรรมดานะ พ่อเนี่ยก็ยิ่งใหญ่จนไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบได้แล้วนะครับทั้งฐานะนักแข่งทั้งฐานะของผู้จัดการทีมเจ้าของทีมเนี่ยแล้วก็มายิ่งใหญ่ใน สร้างแบบว่าลูกชายนะครับเจริญรอยตามคุณพ่อได้ อ่ะนั่นก็จบเรื่องราวของโรเบิร์ตพ่อแล้วก็ลูกไป ทีนี้มามาสู่การ์ดเนอร์บ้างฮะตระกูลการ์ดเนอร์บ้าง เวย์น การ์ดเนอร์คนคนพ่อเนี่ยเป็นแชมป์โลกนะครับในรุ่น GP ห้าร้อย เนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถ้าใครที่อาจจะอยากรู้ที่มาครับทำไมว่าเรมี่ การ์ดเนอร์นะฮะแชมป์โลก โมโต ทู ในปีนี้ใช้เบอร์ แปดสิบเจ็ด เนี่ย ก็ตรงนี้ฮะ ที่มาของแชมป์โลกพ่อเขาเนี่ยเป็นแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาก็เลยใช้เบอร์นั้น นะครับมันอยู่ที่ <coughs> ตรงนี้นี่เอง แล้วเขาก็จะเหมือนเคนนี่โรเบิร์ตอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเวย์น การ์ดเนอร์เนี่ยก็คือ เขาเป็นชาวออสเตรเลียคนแรกที่คว้าแชมป์โลกพรีเมียร์คลาส โรเบิร์ตก็เป็นคนแรกของอเมริกานะครับ เวย์น การ์ดเนอร์ก็เป็นคนแรกของออสเตรเลียโอ้โหยิ่งใหญ่นะฮะในปี แปดสิบเจ็ด ก็จริงอยู่นะครับว่าอาจจะคว้าแชมป์โลกได้ในแค่ในปีนั้นอ่ะปีเดียวนะครับก็ประสบความสำเร็จกับ Honda นะฮะใช้รถแข่งของ เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย อ่าในในตอนนั้น แล้วก็ลูกชายของเขาเนี่ยพยายามที่จะปลูกปั้นนะครับเพื่อที่จะให้เจริญรอยตามตัวเอง ใช้เวลาหลายปีฮะ เรมี่ การ์ดเนอร์อยู่กับ โมโต ทู มานานนะครับมานานพอสมควร ไม่ประสบความสำเร็จเอาซะเลยนะฮะ สไตล์การขับก็ดุดันนะครับพลาดเป็นล้มล้มเป็นตลอดอ่ะ แล้วก็เพิ่งมานิ่งในปีนี้แหละนะนะมาอยู่ใน เค ที เอ็ม แล้วก็เพิ่งที่จะมานิ่ง ก็นิ่งจนแบบว่า เป็นแชมป์โลกได้นั่นแหละนะฮะ นี่ก็คือแต่สำหรับเรื่องราวของสองพ่อลูกในช่วงหลังเนี่ย มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ยาวเหมือนกับในตระกูลโรเบิร์ตเพราะว่า มันอาจจะยังไม่สุดเท่าไง เรมี่ การ์ดเนอร์เนี่ยเป็นแชมป์โลกแค่รุ่น โมโต ทู รุ่นกลางครับ แต่ในปีหน้าเนี่ยเขาจะก้าวเข้าไปสู่รุ่น Premier Class ก็คือ MotoGP รุ่นใหญ่สุด เรายังไม่ทราบชะตากรรมของการ์ดเนอร์ คนลูกนะครับว่าจะเจริญรอยตามคุณพ่อได้หรือเปล่า แต่ในปีนี้เราสังเกตสังเกตเห็นนะครับว่าเวย์น การ์ดเนอร์เนี่ยเข้ามาใน pit garage ของทางทีม เอ่อ Red Bull เค ที เอ็ม นะครับเพื่อที่จะมาเชียร์มาให้กำลังใจเพราะมันสำคัญมากครับ เรียกว่าลุ้นมาหลายปีแต่ปีนี้มันเป็นปีแรกที่ใกล้เคียงความสำเร็จ ถ้าใครได้ดูสนามสุดท้ายนะครับที่ไปชิงดำกันที่บาเลนเซียเนี่ยอันนี้ต้องชิงดำกันเลยนะอาจจะไม่ได้ว่าแบเบอร์เหมือนกับรุ่นอื่นๆฮะ จะได้เห็นนะครับว่าโอ้โหแกเนี่ยลุ้นมากเลยนะแล้วมันเป็น moment ที่ประทับใจจริงๆนะครับ กับการที่แบบว่า เฝ้า ทำทุกสิ่งทุกอย่างสนับสนุนผลักดันลูกชายมา ตลอดระยะเวลากว่าสิบปีนะครับผลักดันขึ้นมาเนี่ย จนแบบว่าใกล้เคียงความสำเร็จได้ในปีนี้นะดังนั้นปีหน้านะครับเรมี่ การ์ดเนอร์เนี่ย จะขึ้นไปใน MotoGP จะไปสังกัดทีม Tech ทรี เค ที เอ็ม จะใช้รถแข่งของ เค ที เอ็ม ก็คือเป็น อาร์ ซี สิบหก หลายๆคนอาจจะรู้สึกเป็นห่วงรวมทั้งผมด้วยนะฮะว่า จะไหวหรือเปล่าเพราะเราได้เห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของ เค ที เอ็ม ในปีนี้ค่อนข้างที่จะแกว่งพอสมควรนะครับหลายสิ่งหลายอย่างไม่เข้าทางพวกเขานัก ผมได้ทำเขาเรียกว่าเป็นงานเขียนนะฮะในเว็บบล็อกเรียบร้อยนะฮะได้ได้โพสต์ไว้แล้วว่า เค ที เอ็ม มีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามอ่านกันแล้วกันเนาะแต่นี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่นำมาเล่า ผมคงจะซอยออกมานะครับคงจะไม่ได้เล่าแบบละเอียดยิบหรอกเพราะว่ามันอาจจะยาวเกินไปหรือเดี๋ยวถ้าบอกว่าเล่าไปในคลิปเดียวเนี่ยมันจะไม่ตื่นเต้นนะเก็บไว้เล่าในคลิปต่อๆไปแล้วกันยังคงมีโมเมนต์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นโมเมนต์ความทรงจำไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆในเชิงบวกหรือว่าในเชิงลบก็ตามเนี่ย จะค่อยๆหยิบยกมาเล่านะฮะ ไหนๆก็เดินทางสายนี้แล้วนะครับมี เพื่อนๆพี่ๆน้าๆลุงๆที่เป็น เอฟ ซี ผมเนี่ย หลากหลายอายุหลากหลายช่วงวัยบางคนเพิ่งมาติดตามบางคนก็ติดตามมามาตั้งแต่ยุคเจ็ดสิบสมัยนั้นผมดูไม่ทันหรอกผมตามไปเก็บข้อมูลย้อนหลังเอานะฮะทุกคนดังนั้นพี่ๆน้าๆนะครับที่แบบว่ามีข้อมูลในมือนะครับ ในเรื่องราวที่ผมเล่าอาจจะไม่ได้ละเอียดนักอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะผิดเพี้ยนผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยนะครับมาเพิ่มมาเสริมมาคุยกันหน่อย ได้มารำลึกความหลังนะครับว่าเด็กยุควัยรุ่นยุคแปดสิบยุคเก้าสิบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเกมการแข่งขันในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครยังทันนะ อ่ะก็ฝากกันไว้นะครับทุกคนก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะฮะไม่ว่าจะไม่มีเกมการแข่งขันยังคงรอประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ยแต่เพื่อนๆก็ยังไม่หนีหายไปไหนนะครับเพื่อนๆไม่ไปไหนพร้อมที่จะสนับสนุนในการดูในการติดตามผมผมก็จะไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับมาดึกหน่อยอย่างที่ผมบอกไปดูไม่ทันคืนนี้ก็ พรุ่งนี้โอกาสต่อไปก็ค่อยมาดูมาคุยกันเนาะลากันไปก่อนนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนสวัสดีครับ